ภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดบึงกาฬประจำเดือนกรกฎาคม 2566 บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬโดยรวมหดตัวอย่างต่อเนื่องอยู่ที่ร้อยละ -22.36 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนมีปัจจัยจากด้านอุปทานภาคบริการและภาคเกษตรกรรมมีอัตราการหดตัวอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งด้านอุปสงค์มีอัตราการหดตัวจากการบริโภคภาคเอกชนการค้าชายแดนการใช้จ่ายภาครัฐและการลงทุนภาคเอกชน ประกอบกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจคู่ค้าระหว่างประเทศและนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ สำหรับด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ร้อยละ 2.90 เศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต ในเดือนกรกฎาคม 2566 พบว่าหดตัวร้อยละ -32.24 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนได้จากดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ -37.65 จากจำนวนการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มขายส่งขายปลีกและภาษีธุรกิจเฉพาะลดลงร้อยละ -42.46 -34.08 ตามลำดับในขณะที่การท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬยังคงมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวด้วยการจัดกิจกรรมต่างๆนำไปสู่การใช้จ่ายระหว่างการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬอันจะสร้างรายได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจฐานราก ส่งผลให้การจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มโรงแรมและภัตตาคารและจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละ 63.27 29.83 ตามลำดับ ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ -29.43 จากปริมาณผลผลิตยางพารา ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญของจังหวัดลดลงร้อยละ -29.50 เนื่องจากอยู่ในช่วงฤดูฝนและสภาพภูมิอากาศที่ไม่เอื้อต่อการกรีดยางพาราประกอบกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจคู่ค้าระหว่างประเทศ ในขณะที่จำนวนอาชญาบัตรโคเนื้อและสุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ 23.35 5.53 ตามลำดับ สำหรับดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 0.47 จากจำนวนเงินทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมอยู่ที่ 8,975.96 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.25 ในขณะที่จำนวนโรงงานอุตสาหกรรมและปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมลดลงร้อยละ -15.38 -6.07 ตามลำดับ เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ในเดือนกรกฎาคม 2566 พบว่าหดตัวร้อยละ -9.39 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนได้จากเครื่องชี้ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ -35.19 จากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่จำนวนการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มและจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ ลดลงร้อยละ -43.90 -37.57 และ -1.87 ตามลำดับในขณะที่ปริมาณจำหน่ายน้ำประปาเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.10 ดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ -10.72 จากการนำเข้าสินค้าชายแดนลดลงร้อยละ -90.18 คิดเป็นมูลค่าการนำเข้าสินค้าเท่ากับ 9.84 ล้านบาทสินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่มันสำปะหลัง มันเส้น ไม้ผสมแปรรูปและพลังงานไฟฟ้าเป็นต้น ในขณะที่การส่งออกสินค้าชายแดนเพิ่มขึ้นร้อยละ 15.04 คิดเป็นมูลค่าการส่งออกสินค้าเท่ากับ 355.60 ล้านบาทสินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่น้ำมันปิโตรเลียมปุ๋ยเคมีและโครงรถเกษตรเล็กรุ่น 4 เกียร์และ 8 เกียร์พร้อมอุปกรณ์ครบชุดเป็นต้น ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ -3.26 จากรายจ่ายลงทุนส่วนราชการลดลงร้อยละ -29.60 ในขณะที่รายจ่ายประจำส่วนราชการเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.67 สำหรับดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ -1.56 จากจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์พื้นที่ขออนุญาตก่อสร้างรวม และจำนวนเงินฝากรวมลดลงร้อยละ -36.84 -9.86 และ -3.43 ตามลำดับในขณะที่จำนวนสินเชื่อรวมเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.79 ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดบึงกาฬพบว่ารายได้เกษตรกรในเดือนกรกฎาคม 2566 หดตัวร้อยละ -33.41 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนเป็นผลมาจากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมในภาพรวมหดตัวร้อยละ -29.43 เนื่องจากผลผลิตพืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญของจังหวัด มีปริมาณผลผลิตออกสู่ตลาดลดลงประกอบกับราคาผลผลิตการเกษตรลดลงร้อยละ -5.65 ด้านการเงินพบว่าปริมาณสินเชื่อรวมขยายตัวร้อยละ 1.79 เท่ากับ 32,769.31 ล้านบาทขยายตัวต่อเนื่องจากเดือนก่อนหน้าจากความต้องการสินเชื่อภาคเอกชนหลายธุรกิจเพื่อที่จะขยายกิจการและรวมถึงเพิ่มสภาพคล่องของกิจการ ในขณะที่ปริมาณเงินฝากรวมหดตัวร้อยละ -3.43 เท่ากับ 22,412.18 ล้านบาท เสถียรภาพเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดบึงกาฬในเดือนกรกฎาคม 2566 อยู่ที่ร้อยละ 2.90 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนและปรับตัวสูงขึ้นจากเดือนก่อนหน้า จากดัชนีราคาผู้บริโภคจังหวัดบึงกาฬในดัชนีหมวดอาหารและเครื่องดื่มได้แก่เครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์อาหารบริโภคนอกบ้านและอาหารบริโภคในบ้านเป็นต้นและดัชนีหมวดอื่นๆที่ไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่มได้แก่หมวดการบันเทิงการอ่านและการศึกษาหมวดเคหสถานและหมวดการตรวจรักษาและบริการส่วนบุคคลเป็นต้น ประกอบกับดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานปรับตัวสูงขึ้นจากผลของฐานราคากลุ่มอาหารสด สำหรับการจ้างงานในเดือนกรกฎาคม 2566 อยู่ที่ร้อยละ -8.73 ด้านการคลังในเดือนกรกฎาคม 2566 พบว่าผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมมีจำนวน 421.43 ล้านบาท ลดลงร้อยละ -9.37 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำจำนวน 329.46 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.67 และรายจ่ายลงทุนจำนวน 84.75 ล้านบาท ลดลงร้อยละ -29.60 สำหรับผลการจัดเก็บรายได้ในเดือนกรกฎาคม 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 30.90 ล้านบาท ลดลงร้อยละ -21.72 จากการจัดเก็บรายได้ของด่านศุลกากรบึงกาฬและสำนักงานสรรพากรพื้นที่บึงกาฬลดลงร้อยละ -70.05 -26.53 ตามลำดับในขณะที่การจัดเก็บรายได้ของสำนักงานธนารักษ์พื้นที่บึงกาฬสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่บึงกาฬและหน่วยงานราชการอื่นๆเพิ่มขึ้นร้อยละ 369.81 20.85 และ 16.46 ตามลำดับ สำหรับดุลเงินงบประมาณในเดือนกรกฎาคม 2566 พบว่าขาดดุล 417.99 ล้านบาทสะท้อนบทบาทการคลังในการสนับสนุนเศรษฐกิจในประเทศ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬ และสามารถดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดบึงกาฬได้ที่เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬหัวข้อผลการปฏิบัติงาน ขอบคุณค่ะ